สวัสดีครับ ช่วงเช้าเช้าอากาศดีๆนะให้ชมดอกบัวบานเนาะ ดอกบัว สีม่วงนะดอกบัวสวยในกระถางนะครับ อ่าดอกบัวสวยสดงดงามนะดอกบัวสวยนะ อ่าดอกบัวนะครับ สีม่วงในกระถาง สวยสดนะมีชีวิตชีวานะครับ แล้วก็ ในฐานะวันนี้ก็เป็นวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนาเนาะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็ อนุโมทนาบุญนะ อนุโมทนาบุญกับ คนไทยหรือว่าพุทธศาสนิกชนที่เป็นนับถือพระพุทธศาสนานั่นแหละ ทั่วโลกนะไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยในประเทศไหนก็แล้วแต่นะที่เป็นพระพุทธศาสนานะครับ ที่นับถือพุทธศาสนาหรือว่าพุทธศาสนิกชนนะ ที่มีความศรัทธานะแต่จริงๆแล้วการทำบุญทำกุศลนะ บางคนอาจจะคิดว่าการไปทำบุญในวันสำคัญทางพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นวันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา อ่า หรือว่าวันพระ แปดค่ำ วันพระสิบห้าค่ำอะไรก็แล้วแต่นะครับจริงๆแล้วการทำบุญทำกุศลนั่น เป็นบุญตั้งแต่เราคิดนะ เป็นบุญตั้งแต่วันแรก เป็นบุญตั้งแต่วินาทีแรกที่เราคิดอยากจะทำบุญนะครับบุญมันก็เกิดแล้ว ก็เราบุญสำเร็จจากการคิดจากการ ลงมือปฏิบัติ ทีนี้ มันมีเรื่องเล่าเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะบางคนไปทำบุญเนาะทำบุญเยอะทำบุญมาก คือทำบุญเยอะก็คือคนรวยคนมีเงินมีทองเนาะ ก็มีเรื่องเล่า มีเศรษฐี คนหนึ่ง ก็อยากจะทำบุญนะก็อยากจะทำบุญ ก็ เชิญชวนคนมาร่วมทำบุญทำกุศลแต่ปรากฏว่าก็ไม่ค่อยจะมีคนมาร่วมทำบุญเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคนในสมัยนั้นในสมัยพุทธกาลคนรวยรวยจริงๆก็หายากนะการที่จะมาทำบุญใส่บาตรทำบุญ ถวายสังฆทานทำบุญสร้างเจดีย์สร้างกุฏิสร้างวิหารเยอะๆอย่างเงี้ย ต้องเป็นคนที่มีเงินมีทองจริงๆนะต้องเป็นเศรษฐีว่างั้นเถอะนะ ทีนี้ด้วยที่ มีสาวใช้ มีสาวใช้ ก็มีศรัทธา อยากจะร่วมทำบุญกับเศรษฐีบ้าง แต่ด้วยที่ตัวเองนั้น มีความยากจนคนแค้น ก็เลยอยากจะร่วมทำบุญแต่ไม่รู้จะร่วมทำยังไงดี ก็เลยเอาเสื้อผ้าอาภรณ์ไปขายอ่าเสื้อผ้าอาภรณ์ อ่า ที่ตัวเองเย็บ ปักถักร้อยไว้นะไปขายได้เงินมาน้อยหนึ่งนะ ก็เลยไปซื้อเข็ม ก็ร่วมทำบุญในกองกฐินของเศรษฐี แล้ว ก็ได้อานิสงส์นะฮะก็คือผลของการ ทำบุญเพราะว่า ด้วยความยากจน ก็มีเงินซื้อได้แค่เข็มด้ามเดียว ส่วนเศรษฐีก็ถวายกองเงินมหาศาลอ่า แล้ว พอผ่านไปก็คือ ในชาติที่ผ่านไปชาติหลังจากที่ตายไปแล้ว แล้ว ผู้หญิงคนนี้นะฮะสาวใช้คนนี้ก็ไปเกิดเป็นเทวดานะเกิดเป็นเทวดา แล้วก็มีคนถามว่าเอ้าทำไมสาวใช้ถึงได้ไปเกิดเป็นเทวดาได้ทั้งๆที่ ทำบุญแค่น้อยเดียวทำบุญแค่เข็มด้ามเดียว ก็สรุปแล้ว การทาน นั้นไม่ขึ้นกับจำนวน มากหรือจำนวนน้อย แต่การทานนั้น มันขึ้นกับศรัทธา ขึ้นกับศรัทธานะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากให้ พุทธศาสนิกชน ที่ทำบุญทำทาน วันอื่นๆก็เป็นวันดีทุกวันนะครับเป็นวันที่ดีเป็นวันที่ เป็นกุศลทั้งนั้นขอให้จิตใจเราเป็นบุญนะ มากบ้างน้อยบ้างตามอัตภาพนะไม่ใช่ว่าทำบุญแล้วเอาหน้าเอาตาทำบุญแล้วเพื่อความยิ่งใหญ่เพื่อความโอ้อวดนะ ทำบุญแล้วเพื่อให้คนยกย่องสรรเสริญตัวเองว่าเป็นผู้ดีมีฐานะ มีเงินมีทองอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็สุดท้ายแล้วบุญกุศลก็ไม่เกิดนะแต่จริงๆแล้วหลักของการทำบุญก็คือ อการทานศีลนะแล้วก็ภาวนานะทานศีลแล้วก็ภาวนาด้วยนะครับก็จะเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่สำหรับ ทุกท่านครับใน คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ